เฮ้ย อะไรวะ อีปลาบ้าเอ้ย โบชอบนักเต้น โบอยู่แก๊งลูกหมี แสดงว่า ถ้าโบจะชอบเรา เราต้องเข้าไปอยู่ในแก๊งลูกหมีให้ได้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในแก๊งลูกหมี เราต้องเอาชนะแก๊งลูกหมีให้ได้ซะก่อน เอาละ เราจะต้องเป็นนักเต้นที่ยิ่งใหญ่ โบครับ แต่จะทำเพื่อโบ แต่จะเป็นนักเต้นให้โบภูมิใจ และโบคอยดูนะว่าเตยทำได้ โบคอยดูว่าเตยทำได้แต่จะเป็นนักเต้นที่ยิ่งใหญ่ให้ได้จำเอาไว้
迫るショッカー地獄の軍団我らを狙
เลยมีแผ่นอะไรน่าดูบ้าง ไอ้ลอแรปเตอร์ จอนนี่กับหลุยภาคก๊อต ซุปเปอร์สตาร์ที่ตกยุคไปแล้ว คอนเสิร์ตนอกเวลา RS Unplugged 28 พฤษภา 2537 โอ้ย บนโชว์อีกแล้ว บนชูเฮ้ยสันนิสุขยังหล่ออยู่นะ ลองตะ ลองตะ ลองตะแลบแป๊บ สุดยอดทัด เป็นนี่มันแผ่นอะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่แผ่นทัดนี่หว่า เฮ้ย ไม่แล้วไม่ใช่ทัดแล้วไม่ใช่ทัดแล้ว stop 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 stop
กูเถียงกันจบหรือยังวะ จะได้ซ้อมเป็นเรื่องเวลาสักที เออ จบก็ได้
คิดมากเท่าไรก็วุ่นวายเท่านั้น เจอมากมายแต่ไม่มีประโยชน์เพื่อนมาบอกเราจะนั่งเศร้าอยู่ใหญ่รักเธอเท่าไรไม่มีประโยชน์ ปัญหา ในใจ เกินไปมันโอเวอร์โหลด ร้อนไฟในใจมาชาร์จไฟหน่อยไหม มาเต้นด้วยกันมาเต้นด้วยกันเต้นให้มันระเบิด มาขึ้นด้วยกันมาเต้นด้วยกันเดี๋ยวมันระเบิด
Here we go.
ขออยู่แก๊งลูกหมีได้ไหมครับ
เฮ้ย มึงไปไกลๆเลย มึงไม่เกี่ยว
พูดได้ยินไม่ชัดหรือไงวะ
ไปให้ไกลเลยไอ้หน้าปลาดุก
นี่พวกเธออย่าไปแกล้งเขาสิ
จำไว้นะ